วัดไทยตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบ ตั้งอยู่ที่บ้านชุมพล ตำบลชุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เป็นวัดมหานิกาย ปัจจุบันมีพระอธิการบุญกว้าง ประภัสโรเป็นเจ้าอาวาส นอกจากนั้นยังมีหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอโพนพิสัยให้ความเคารพศรัทธาอย่างมากอีกด้วย พื้นที่ด้านทิศตะวันตกของวัดไทยจรดกับแม่น้ำโขงและเชื่อกันว่าเป็นประตูสู่เมืองบาดาล ก่อเกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในทุกวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกๆปี และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเจ้าอาวาสจัดสร้างพระปางนาคปรกเก้าเศียรและถ้ำเมืองบาดาลจำลองขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมไปกับการร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่เมืองโพนพิสัยมีอายุครบร้อยปีอีกด้วย
ได้ฝัน ว่ามีผู้ชายกับผู้หญิง มีร่างกายสีดำ เดินเข้ามาหาแล้วบอกว่าในความฝัน บอกว่าพระคุณเจ้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ เป็นปีที่อำเภอโพนพิสัยตั้งเมืองครบหนึ่งร้อยปี แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้พระคุณเจ้า ช่วยสร้าง ของห้าอย่างที่เมืองบาดาลเนี่ยประดิษฐานไว้เมืองมนุษย์ให้หน่อย สร้างไว้ตรงไหนที่วัดไทย
จากแรงศรัทธาและความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาเจ้าอาวาสและญาติธรรมได้ร่วมกันก่อสร้างสัญลักษณ์แห่งเมืองบาดาลขึ้นไว้ที่เมืองมนุษย์ ณ บริเวณทิศตะวันตกของวัดไทย ประกอบไปด้วย หนึ่ง ราชาแห่งพญานาคดำ ตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ ผู้เฝ้าประตูทางเข้าเมืองบาดาล สูง สิบเก้า เมตร สอง สร้างนาคบาท หรือนาคกินนาคซึ่งจะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง สาม เสาหลักเมืองบาดาลรูปทรงสามเหลี่ยม สี่ ประตูทางเข้าเมืองบาดาล ห้า อุโมงค์ถ้ำจำลองเจ็ดห้องของเมืองบาดาล นอกจากนี้ยังได้ก่อสร้างหลวงพ่อใหญ่ปางนาคปรกเก้าเศียร ประดิษฐานเหนือถ้ำพญานาค เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จครั้งนี้ด้วย บัดนี้การก่อสร้างจะเหลือเพียงแต่พื้นที่ภายในถ้ำทั้งเจ็ดของเมืองบาดาลที่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ เนื่องด้วยขาดแคลนทุนทรัพย์ เจ้าอาวาสวัดไทยจึงมีดำริสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรกเก้าเศียร หน้าตักห้านิ้ว สูงสิบหกนิ้ว รุ่นนาคาบารมี เพื่อร่วมหารายได้มาจัดสร้างถ้ำพญานาคให้แล้วเสร็จ